สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ เปิดคลิปมาก็พูดผิดซะแล้ว เอาละครับวันนี้เรามาดูบอนสีสวยๆของผมแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ผมอยากนำเสนอนี่ครับ บอนสีลูกไม้ต้นนี้ครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้เพาะเมล็ด โหสวยนะ สีชมพูเชียว แล้วแอบมีป้ายด้วยนะครับ นี่บอนสีของผมก็เริ่มโตกันแล้วนะครับ นี่ครับพริกกะเกลือ บอนสีหายากอีกตัวหนึ่ง ดูครับ ดูพริกเยอะกว่าเกลือแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เกลือเริ่มเลอะ เลอะเป็นสีชมพูแล้ว นี่นะครับ แล้วก็นางรากสดของเรา นี่ครับนางรากสด อืม มีเชื้อราอยู่นี่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออก นี่ครับนางรากสด ตอนซื้อมาเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสวยนะครับ เริ่มป้ายแล้ว น่าจะของจริงอ่ะ <laughs> เออ อืม แล้วนี่ครับ ชายชนเขียว ไม่มีวี่แววที่จะป้ายเลยนะครับ นี่ชายชน สีเขียวนะครับ เออ ผมมีบอนที่ผมอยากจะนำเสนอ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ รัตนสินนะครับ ต้นนี้คือน้องเขายุบไปนะครับ ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ขึ้นมาป้ายแดงเลยครับ รัตนสินต้นนี้ สวยมากเลยครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน แล้วก็นี่ครับ เคยเห็นไหมครับ ต้นนี้ครับ อันนี้เป็นบอนแคระนะครับ เนี่ยบอนแคระคือเขาจะไม่โตนะครับ เขาจะแค่นี้ครับ เห็นไหมครับ เล็กๆนะครับ เขาจะต้นแค่นี้เลยนะครับ ไม่โตนะครับ ไม่โตไปกว่านี้แล้วนะครับ เป็นบอนแคระ น่ารักดีนะครับ เออบอนแคระ เออ นี่ อันนี้เป็นบอนสีของเราแล้วก็น้องชายชนของเรา ชายชนต้นนี้ นี่หลอดใหม่ป้ายแดงแล้วนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีไม่มีอะไรมาก พาชมอัปเดตบอนสีของเรานะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ลูกไม้ อันนี้ลูกไม้จากสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับ ลูกไม้ใหม่ นี่มีต้นเดียวนะครับ สวยมากลูกไม้ต้นนี้ ก็นู่นเป็นรัศมีเงินของเรานะครับ นี่ รัศมีเงิน ใบใหม่ออกมา ใบใหม่ออกมามีแดงๆแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แดงๆเล็กๆ อ่า แล้วก็ นพเก้าของเรา นี่ครับนพเก้า โตแล้วนะครับ ใบใหม่ก็ออกแล้ว นอกนั้นก็เป็นบอน เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมมีก็ มีไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ชายชนนะครับ ชายชนต้นนี้ หวัดอีกแล้ว ชายชนต้นเดียวเที่ยวทุกคลิป <laughs> แล้วก็นี่ครับ ชายชนเขียวก็ไม่ป้ายเหมือนเดิมนะครับ นี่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 ต้นนี้ ต้นนี้ครับ สวย นี่ นางฟ้าจำแลงนะครับ ต้นนี้ เขาแผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะครับ แต่ดูเขาจำแลง โอ้สวยครับต้นนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนกระถางน้องเขานะครับ อ้าววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เบิดชัยบอนสี พาอัปเดตบอนสีในสวนเล็กๆของเรานะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ